สวัสดีครับทุกคนเป็นไงกันบ้างสบายดีหรือเปล่าก็เพิ่งจะผ่านพ้นวันปีใหม่ไทยไปช่วงปีใหม่ไทยนี้ก็เป็นปีที่ค่อนข้างร้อนมากเป็นพิเศษเลยอุณหภูมิในจังหวัดสุโขทัยที่วิวอยู่ตอนนี้ก็ 42 องศาบางวันก็แตะไปเกือบ 43 องศาวันนี้พี่จะมาคุยถึงเรื่องแอร์ตัวเนี้ยมันกินไฟเท่าไหร่นะครับ
มาเรามาดูกันว่า เจ้า แอร์ TCL ของเราเนี่ย แต่ละวันเนี่ยมันน่ะกินพลังงานไฟไปขนาดไหน มาเรามาดูกันเลย ก็ตอนนี้อยู่ในแอปละก็เลื่อนมาที่ มากกว่านี้นะครับแล้วก็มาที่สถิติการใช้ไฟ เดี๋ยวเราจะจิ้มเป็นแบบรายเดือนเนาะมันจะได้ให้ดูเป็นแต่ละวัน นี่ก็จะเห็นได้เลยว่าในแต่ละวัน แอร์ของเบลเนี่ยใช้ไฟไปเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างน้อยสุดเลยก็คือวันที่ 1 วิวใช้ไฟไปอยู่ที่ 1.18 กิโลวัตต์อาวโดยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงจุด81 ชั่วโมง ไม่รู้พูดถูกป่ะนะ แต่ถ้าไม่ถูกก็ดูตามนี้เลย อันเนี้ยบิวต้องบอกไว้ก่อนนะ การกินไฟมันต่ำขนาดเนี้ยบิวเปิดแอร์ช่วงกลางคืนเป็นหลักก็คือตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาไปจนถึงเที่ยงคืน ส่วนใหญ่จะเป็นเวลาประมาณนี้ และอุณหภูมิที่วิวจะเปิดวิวจะเปิดอยู่ที่ 27 องศาเป็นหลักนะครับ จะไม่ได้เกิน ไปมากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นแอร์มันก็เลยจะค่อนข้างที่จะกินไฟน้อยหน่อย ไฟที่บิวจะใช้หนักสุดเลยคือวันอาทิตย์ เพราะวันอาทิตย์บิวไม่ได้ไปทำงาน บิวก็จะเปิดประมาณตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกา ไปจนถึงประมาณ 5 โมงเย็นหรือว่า 17 นาฬิกาก็ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าวันที่บิวใช้ไฟมากที่สุดคือวันอาทิตย์ ทุกๆวันอาทิตย์เลยค่าไฟมันจะพุ่งเห็นไหม แต่พิเศษกว่ามากกว่านั้นเพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนเมษาเนาะเราหยุดงานช่วงวันที่ 13 ไปจนถึงวันที่ 16 แต่ก็จะเห็นได้ว่าช่วง 13 14 เนี่ยบิวจะใช้ไฟมากกว่าปกติ ซึ่งพอหลังจากวันที่ 15 ปุ๊บไฟ การใช้แอร์ของบิวก็จะใช้มันค่อนข้างน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนมาถึงวันที่ 18 เลย เพราะว่าวันที่ 18 นี่คือเรากลับไปทำงานแล้วไง ค่าไฟมันก็จะแบบปกติละเริ่มปกติครับ ก็เอาง่ายๆเลยถ้าใครอยู่บ้านนะครับ แล้วก็เปิดแอร์ TCL ครับตั้งแต่เวลาอาจจะเปิดตั้งแต่ 8 โมงเนี่ยครับไปจนถึงเย็นเนี่ยค่าไฟมันก็จะกินไปประมาณหนึ่งนะครับ ก็โดยรวมเฉลี่ยแล้วเดือนเนี้ย ตั้งแต่วันที่ 1 อ่ะจนตอนนี้บิวที่บิวอัดเนี่ยวันที่ 29 เนาะก็จะกินไฟไปอยู่ทั้งหมด 90.04 กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วก็เฉลี่ยชั่วโมงการใช้งานนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.64 ชั่วโมงต่อการใช้งานนั่นเองครับ ซึ่ง บิวว่าเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่พีคที่สุดแล้วนะ เพราะว่ามีการใช้แอร์มากที่สุด แล้วก็เปิดช่วงเวลากลางวันมากที่สุด นะครับ ก็สำหรับค่าไฟก็ ไปดูกันต่อเลย
ทุกคนคงอยากจะรู้เนาะว่าในช่วงเดือนนี้ค่าไฟของบิวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ค่าไฟของบิวตั้งแต่วันที่ 26 เดือนมีนาใช้ไฟอยู่ที่ 93 หน่วย เดือนนี้วันที่ 25 เดือนเมษาใช้ไฟอยู่ที่ 136 หน่วย ซึ่งขึ้นมาจากเดิมเยอะอยู่โอ้ขึ้นมาเกือบ 40 หน่วยครับ ก็ถือว่าเยอะนะ ใช้เยอะอยู่นะครับ โดยค่าไฟจะเฉลี่ยอยู่ที่ 535.59 บาท สตางค์ครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบที่โคตรโคตรถ้าเทียบกับตัวแอร์เคลื่อนที่ที่บิวเคยใช้บิวโดนค่าไฟไปเกือบ 700 คือแบบงงค่าไฟโดนไป 700 เลย แต่ก็บอกไม่ได้เนาะเพราะว่ามันช่วงนั้นบิวก็ต้องดูด้วยค่า FT ของช่วงนั้นว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่เนาะแต่ตอนนี้คือเป็นปัจจุบันบิวก็เลย 535.59 บาท เฮ้ยคือบิวจะบอกเลยว่าเปิดแอร์กระหน่ำขนาดนี้แล้วไอ้ช่วงที่แฟนมาก็เปิดกระหน่ำอ่ะคือแบบโดนไปแค่500กว่าบาทนะคุ้มเว้ยใครจะติดแอร์ TCL คุ้มประหยัดไฟติดเลยจริงๆ service อ่ะมันเขามีบริการ service ให้แน่นอนถ้าเกิดแอร์มันมีปัญหาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลใช้มาแล้วพังมาแล้วเคลมมาแล้วไม่ต้องกลัวดีแน่นอนถ้าอุณหภูมิปกติที่มันไม่ถึง 30อ่ะมันเย็นเร็วมากเลยนะแต่ช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างร้อนแค่ว่าอุณหภูมิรอบตัวเรามันสูงขึ้นแอร์เขาก็เลยรู้สึกว่าทำงานได้ช้าลงนิดนึงต้อง boost ตัวเองให้ทำงานหนักยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแล้วบิวขอมาตอบคำถามอีกอันนึงมีคนคอมเมนต์ใน YouTube ใต้คลิปทำไมกราฟสถิติไฟมันไม่ขึ้นอ่ะบิวพอจะรู้ ตามข้อสันนิษฐานของบิวนะกราฟเนี่ยมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อมีการ sync ระบบอินเทอร์เน็ต Wi-Fi กับตัวแอร์ ระบบมันจะเก็บข้อมูลให้นะครับแต่ถ้าเราไม่มีการเชื่อมต่อ ข้อมูลจะไม่มีการขึ้นนะครับก็คือถ้าใครอยากจะรู้สถิติการใช้งานแอร์เนี่ยพื้นฐานเลยก็คือต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในการ control ของน้องเขาถ้าหากเราไม่ได้เชื่อมต่อนะครับมันจะไม่เก็บสถิติให้เราบิวรู้ได้ยังไงบิวเจอมาตอนที่ว่าแฟนบิวเปิดแอร์ตอนกลางวันแล้วบิวไม่อยู่แอร์มันไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตบิวจะกระจายผ่านมือถือมันเลยไม่เก็บข้อมูลให้เราเพราะฉะนั้น พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสามารถเก็บข้อมูลได้เหมือนในแอปพลิเคชันเพื่อนๆต้องทำการเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi เข้ากับน้องเขาก่อนแล้วจากนั้นน้องเขาก็จะทำการบันทึกข้อมูลสถิติการใช้ไฟเองโดยอัตโนมัติ นะครับ ถ้าใครไม่มีเราเตอร์ Wi-Fi ก็เราก็สามารถแชร์ hotspot มือถือของเราเนี่ย ให้กับน้องเขา แล้วเราก็สามารถเชื่อมต่อได้เหมือนกัน แต่สำหรับท่านไหนที่มีเราเตอร์ Wi-Fi เราก็สามารถใช้เราเตอร์ Wi-Fi ครับ ในการต่อ เชื่อมต่อได้เลยนะครับ และทีเนี้ยอันเนี้ยเขาจะเก็บข้อมูลได้ตลอดแน่นอน เพราะว่าเป็นเราเตอร์ที่เราเปิดกระจาย Wi-Fi ทั้งบ้านอยู่แล้ว แต่ของบิวที่มันไม่เก็บ หรือว่าของบางคนที่มันไม่ขึ้น เพราะหนึ่งคือไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แต่ของบิวบิวไม่ได้แชร์ hotspot มือถือ ข้อมูลสถิติการใช้ไฟมันเลยไม่ขึ้นนะครับบิวก็เลยมาขอตอบคำถามตรงนี้นะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าเฮ้ยทำไมฉันเชื่อมต่อแอร์แล้ว เปิดแอร์แล้ว แต่ทำไมไม่สามารถเปิดดูสถิติข้อมูลการใช้ไฟได้นะครับบิวก็เลยมาตอบให้ตรงนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ <laughs> ยังไม่ได้ล้างเลยแอร์ล้างแค่ฟิลเตอร์ในคลิปนั้นแหละแค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวบิวรอเครื่องฉีดแรงดันส่งมาก่อนบิวก็จะทำการ <laughs> ลองล้างแอร์ดู ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า หรือว่าจะพังจนต้องเปลี่ยนแอร์ใหม่ ก็รอติดตามเอาแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าไม่โอเคก็กด dislike ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย